สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card ของช่อง Jetaime Tarot นะคะ ในหัวข้อความรักของคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่าคนโสดนะคะ ความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบ general reading เหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็เข้ามาเล่นกันเป็น guideline นะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะ โอเค ตอนนี้แอนมีไพ่อยู่สามกองนะคะ นี่คือไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สาม เดี๋ยวแอนวางไว้ให้ก็ได้ นี่คือไพ่กองที่หนึ่ง นี่คือไพ่กองที่สอง และนี่คือไพ่กองที่สามนะคะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ เลือกโดยที่ไม่ต้องใช้สมอง ให้ใช้ความรู้สึก ไพ่กองไหนที่คุณชอบ ไพ่กองไหนที่มันดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด ให้เลือกไพ่กองนั้น เดี๋ยวแอนให้เวลาเลือกสามวิพอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะโอเค ครบแล้ว สามวินะคะ รวดเร็วมาก เพราะว่าไม่ให้คิด อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันกองที่หนึ่งนะ แอนเก็บไพ่ก่อน อันนี้คือไพ่กองที่สองเนาะ อันนี้คือไพ่กองที่สาม ทีนี้มาเริ่มจากกองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักคนโสดนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างอืมไพ่เบอร์เก้า เบอร์สามสิบ เบอร์สามสิบแปด ขอดูความรักคนโสดคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยค่ะเด็กดาบ ควีนถ้วย สี่ดาบ แปดเหรียญ หกเหรียญ แล้วก็เจ็ดถ้วย คุณจะได้รับข่าวจริงๆ แอนรู้สึกว่าคุณจะได้รับ เอ่อ คุณจะได้รับข้อความหรือข่าวสารหรือเมสเสจหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็น เป็นสัญญาณของการที่จะมีคนเข้ามาแสดงความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ นะคะ คือคนคนนี้แอนรู้สึกว่าเขาอะแอบชอบคุณมาสักพักหนึ่งละ รู้สึกดีกับคุณมาสักพักหนึ่งละ แล้วถ้าคุณสังเกตดีๆนะ คนคนนี้เขาจะเป็น เขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าเขา เขาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เนี่ย เขาแสดงออกว่าเขาพิเศษอะ คุยกับคุณมากกว่าคนอื่น หรือหาเรื่องมาปรึกษาคุณมากกว่าคนอื่น หรือบางเรื่องไม่จำเป็นต้องมาถามก็มาถาม หรือ อ่า แสดงออกให้เห็นว่าดูแลเรามากกว่าคนอื่น ให้ความสำคัญกับเราก่อน และในเดือน ในเดือนหน้าเนี้ย แอนรู้สึกว่ามีแนวโน้มว่าเขาอะจะ แสดงออกมากขึ้นเหมือนเหมือน อยากจะให้คุณรู้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไง เขาคือใครคะ The Hermit แปดถ้วย เขาคือคนที่อยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา ไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลย เวลาที่มีเรื่องไม่สบายใจหรือเวลาที่สุขจะสุขจะทุกข์จะเป็นอะไรคนคนนี้เขาจะอยู่ในชีวิตของคุณตลอด โดยที่คุณอาจจะไม่ทันสังเกตเขาอะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าก็เพื่อนกัน ก็เพื่อนร่วมงานกัน ก็เออเพื่อนของเพื่อน หรือก็คนรู้จักอย่างเงี้ย แต่ที่จริงอะเขาพยายามแสดงออกให้คุณรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เนี่ยเขาอะรู้สึกดีกับคุณนะ เขาอะให้คุณสำคัญกว่าคนอื่นนะ เขาอะดูแลคุณมากกว่าคนอื่น เขาแบบคุณพิเศษกว่าคนอื่นอะเขาพยายามที่จะแสดงออกในในความคิดของเขาอะนะคะว่าเขาพยายามแสดงออกแล้ว แต่คุณอะก็แบบไม่รู้ตัวสักที เออ นะคะ เป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะในเดือนหน้าเนี้ย สองดาบ The Sun นะ เด็กถือเหรียญ หกดาบ สี่ถ้วย แอนมองว่า คุณก็จะยังไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวกับคนคนนี้มากหรอก เขาอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่คุณชอบ เขาอาจจะไม่ใช่คนในสเปค เขาอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่เราว้าวหรือเรากรี๊ดอะค่ะ แต่ว่าถ้าคุณลองเปิดใจให้เขาหน่อยนะ ถ้าคุณลองแบบถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่น่าสนใจ ภายนอกไม่มีอะไรน่าดึงดูดเลย แต่ เขาจะพยายามจริงๆที่จะทำให้คุณมีความสุขให้ได้ เท่ากับที่เขาจะทำได้ ถ้าคุณลองเปิดใจให้กับคนคนนี้เนี่ยค่อยๆลองศึกษากัน แอนเชื่อว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนในสเปค แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขได้มากกว่าคนที่เราเคยรู้สึกว่าเขาใช่อะนะคะ โอเค นี่คือสำหรับกองที่หนึ่งนะ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้ มาดูไพ่กองที่สองกัน นะคะ นี่คือสำรับที่สองนะ มาดูกันว่าคนโสดที่เลือกกองที่สองคะเป็นยังไงบ้าง ไพ่เบอร์ยี่สิบหก ไพ่เบอร์สามสิบสี่ ไพ่เบอร์ยี่สิบสอง ขอดูความรักของคนโสดคนที่เลือกกองที่สองหน่อยค่ะ ความรักของคนโสดกองที่สอง เป็นยังไงบ้าง ห้าดาบ สองถ้วย หกถ้วย Magician สี่ไม้ Temperance เอาแล้ว กองนี้นะคะ ค่อนข้างจะชัดหกถ้วยมันออกมาพร้อมกับ Temperance ด้วยนะคะ เอ่อ แอนมองว่ากองเนี้ย คน คนเดิมๆ คนที่คนเคยคุย เคยคบ เคยดีลนะคะ เขาจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก มันจะมีการ เอ่อ ได้กลับมา เขาพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเรา หรืออาจจะเป็นเราพยายามกลับเข้าไปในชีวิตเขา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความพยายามที่จะทำให้มันดีมากขึ้น มีความพยายามที่จะไปด้วยกันต่อ หรือว่ามีความพยายามที่จะกลับมาศึกษากันใหม่ พยายามที่จะเรียนรู้กันใหม่ พยายามที่จะไปด้วยกันใหม่ กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่นะคะ อะไรที่เคยต่างกันเหมือนปลาคนละน้ำ เหมือน เหมือนคนที่แบบ ไม่เข้ากันเลย เข้ากันไม่ได้ ลองมาศึกษากันใหม่นะคะ ลองก้าวไปด้วยกันใหม่ ลองดูว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนต่อจากนี้อะไรแบบนั้นนะคะ มันมีความคิดถึงอยู่ในนี้ มันมีความที่ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งที่เคยศึกษากันมันไปไม่รอด แต่ครั้งนี้อยากจะลองดูอีกที อาถามหน่อยว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงคิดอยากจะกลับมา โอ้ ตั้งแต่ที่เขาเลิกกันไปนะคะ มีเก้าดาบ มีห้าถ้วย มีอัศวินถ้วย เขายังรู้สึกว่าเขายังพะวงถึงคุณอยู่ตลอด เป็นห่วงคุณอยู่ตลอด คิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดนะคะ คิดเรื่องราวในวันนั้นอยู่ตลอดมา คือยังตัดใจจากเราไม่ได้ หรือเอาเราออกจากหัวเขาไม่ได้ ถึงทุกวันนี้ยังเสียดายว่าทำไมวันนั้นทำแบบนั้น ทำไมวันนั้นคิดแบบนั้น ทำไมวันนั้นตัดสินใจแบบนั้น หรือเขาไม่น่าปล่อยให้คุณออกไปจากชีวิตเขาเลยนะคะ ตัดใจไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห กลับมาดีกว่า กลับมาหาคุณดีกว่า ลองกลับมาติดต่อทักทายกันดูดีกว่า อ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในเดือนพฤษภาคนที่เลือกกองที่สองคะ ความรักเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป อัศวินถือดาบ The Fool The Lover King ถือไม้ สามไม้ Hangman โอเค มันก็จะมีการได้เริ่มต้นกันอีกทีนึงแหละ ได้ลองคุยกันอีกทีนึง แต่ว่า มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เพราะว่าคุณน่ะดูยังไม่ไว้ใจเขานะคะ ยังคงเต็มไปด้วยคำถามในใจว่าเหมือนสงสัยอะ กลับมาทำไม กลับมาเพราะอะไร มีเหตุผลอะไรแอบแฝงหรือเปล่า กลับมานี่รักเราจริงๆหรือเปล่า อยากกลับมาด้วยใจจริงหรือเปล่า หรือว่ากลับมาเพราะว่ามีนอนนี่นั่นนอนนี่อะไรอย่างเงี้ยบลาบลา คือในใจเรายังสงสัยคนคนนี้อยู่ แล้วก็มันอยู่ในช่วงของการ ที่มองดูความพยายามของเขา อยากรู้ว่าเขาจะพยายามได้สักแค่ไหน ยังคง ไม่อยากจะคอมมิตหรือว่าไม่อยากจะอ่ะโอเคก็ดีกันโอเคก็กลับมาคบกันใหม่โอเคคือ ก็ อ่ะคุยคุยกันไปก่อนนะเหมือนแขวนเขาไว้ก่อนแฮงไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะกลับไปดีกันหรือว่าจะกลับไปคบกันแต่ว่าโอเคก็ถ้าอยากจะลองกลับมาคุยก็ก็คุยได้แต่ว่าก็คือยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะยังไม่ได้เป็นเจ้าของกันนะให้อิสระกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือกลัวกลัวด้วยแล้วก็อยากจะอยากจะใช้เวลากับตรงนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่อยากจะรีบร้อนกับมันนะคะโอเคผ่านไปแล้วกับกองที่สอง ทีนี้มาถึงกองที่สามกองสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็คือกองนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากองที่สามคนโสดกองที่สาม เป็นยังไงบ้าง ความรักของพวกคุณในเดือนพฤษภาคมค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่เบอร์หก เบอร์ยี่สิบเจ็ด และไพ่เบอร์สิบเก้า ขอดูหน่อยค่ะความรักของคนโสดในเดือนพฤษภาคมของคนที่เลือกกองที่สามเป็นยังไงบ้างคะ The Moon สิบถ้วย สี่ถ้วย Death คิงเหรียญแล้วก็สองดาบตั้งแต่ที่ตั้งแต่จบความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดไปอ่ะนะตอนนี้คุณยังไม่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่เลยสำหรับคนที่เลือกกองที่สามอ่ะนะคะ คือถามว่าอยากมีแฟนไหมอยากมีอยากมีคนรักดีๆไหมอยากมี แต่ว่าณเวลานี้คุณรู้สึกว่าไม่ได้รีบร้อนนะคะ และสิ่งที่คุณโฟกัสคืออะไร คือการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คือการมีความสุขอยู่กับชีวิตของคุณนะคะ คือการทำงาน คือการได้ เอ่อ ได้ดูแลคนในบ้าน สมาชิกในบ้าน คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ณ เวลานี้ดูคุณเป็นห่วงคนรอบตัวคุณมากกว่าตัวคุณเอง สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ดูคุณจะเป็นห่วงครอบครัว เป็นห่วงคนอื่น เป็นห่วงคนข้างๆ หรือเป็นห่วงคนที่คุณรักอะมากกว่าตัวคุณเอง พ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆ เป็นยังไงบ้างณเวลานี้นะคะ ยัง ยังคงเป็นคนที่โอเคอยู่กับกับการที่เป็นโสดอยู่แบบนี้ แล้วก็โอเคกับการที่รู้สึกว่ามีงานที่มั่นคงได้ทำ มีเงินที่ เอ่อ ได้ดูแลครอบครัวนะคะ การได้สร้างฐานะนะคะ หรือบางคนอาจจะมัวแต่เครียดอยู่กับเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ณเวลานี้ แล้วบางคนจะรู้สึกว่าโอเคยังไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนรู้สึกดีด้วยซ้ำที่ยังไม่มี เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเครียดสองเรื่องพร้อมกันได้ กลัวว่ามีแฟนแล้วทั้งห่วงแฟนทั้งห่วงงานทั้งห่วงตัวเองทั้งห่วงที่บ้านโอ้โหเยอะแยะไปหมด ยังไม่พร้อมแบบนั้นนะคะอ่ะแล้วจะมีใครเข้ามาไหมอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามอะค่ะ แล้วจะมีใครเข้ามาบ้างไหมคะ ไฮโลแฟนต์ อัศวินถือถ้วย Hermit รู้สึกว่าถึงมีคนเข้ามาก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่คนในแบบที่คุณชอบ ยังไม่ใช่คนในแบบที่คุณจะแบบยอมเสียสละสถานะโสดเพื่อเขาได้นะคะ อาจจะมีคนแวะเวียนเข้ามาคุย แต่คุณรู้สึกว่าคุยคุยไปแล้วมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดี อยากอยู่คนเดียวนะคะ ขออยู่คนเดียวก่อนได้ไหม ตอนนี้ขอโฟกัสที่งานที่เงินก่อนได้ไหม ขอสร้างตัวก่อนได้ไหมนะคะแล้วคนโสด คนโสดในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงต่อไปคะ คนที่เลือกกองที่สาม สิบดาบ เก้าไม้ โอเคแหละ หนึ่งดาบ คุณ ณ เวลานี้คุณมีเรื่องอื่นให้ต้องกังวลจริงๆมากกว่าเรื่องของความรักอะค่ะ บางคนพยายามที่จะเก็บเงิน บางคนเครียดเรื่องงาน บางคนปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้แอนมองว่า คนที่เลือกกองที่สามคุณยังมีปัจจัยอื่นอยู่ในชีวิตที่จะโฟกัส เพราะฉะนั้นถามว่าความรักในเดือนพฤษภาคมเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาได้ แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่คุณไม่ได้ชอบนักนะคะ แล้วก็จิตใจของคุณก็ยังคงโฟกัสที่เรื่องงานที่เรื่องเงินอยู่ ถ้า และถ้าถามว่าเรื่องที่คุณเป็นห่วงจะเป็นยังไง โอเค มันอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นนัก แต่แอนมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆผ่านมันไปนะคะ แอนเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ เรื่องเงินตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน อยากจะทำงาน อยากจะทำธุรกิจ อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มก็นี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ โอเค ผ่านไปหมดแล้วสำหรับทั้งสามกองนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบ general reading ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ